คำทำนายเดือน 2569 ในเดือนมกราคมจะเจอกับท้องฟ้ามืดมิด กับคำทำนายที่น่าขนลุกทั้งประเทศ คำทำนายนี้ครับเป็นคำทำนายของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท คำทำนายครั้งนี้มีเนื้อหาที่น่าสนใจ และชวนให้ขนหัวลุกอย่างมาก โดยเฉพาะการพาดพิงถึงเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ รวมถึงสถานการณ์ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อประเทศชาติของเราในเดือนมกราคม 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำทำนายของหลวงปู่ศิลากันว่ามีอะไรกันบ้างครับ และเราควรเตรียมตัวอย่างไรกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ การเมืองไทยและอนาคตของคุณอนุทิน ส่วนที่ทุกคนรอคอยนั้น คือคำทำนายหลวงปู่ศิลาได้แสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์บ้านเมือง โดยท่านได้กล่าวถึงการเมืองไทยว่า มักนำมาซึ่งความสูญเสีย การบาดเจ็บ และล้มตาย ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงความวิตกกังวลต่อสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ประเด็นแรก อนาคตของคุณอนุทิน หลวงปู่ได้กล่าวพาดพิงถึงนายอนุทิน โดยใช้คำเรียกว่า นายกอนุทิน และที่น่าตกใจก็คือ ท่านได้วิเคราะห์ว่า ขี้เกียจต่อสู้ ลาออกแล้ว คำพูดนี้ฟังดูเรียบๆ แต่มีนัยยะที่ลึกซึ้งมาก การที่หลวงปู่ใช้คำว่าขี้เกียจต่อสู้ อาจหมายถึงการที่มีบุคคลนี้ ไม่มีพลังหรือความมุ่งมั่นที่จะเผชิญกับความท้าทายทางการเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้น ไทม์ไลน์การเลือกตั้งใหม่ และที่สำคัญคือคำว่าลาออกแล้ว ซึ่งเป็นนัยยะที่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วครับ หรือกำลังจะเกิดขึ้นในอีกต่อๆไปนั้น นี่คือคำทำนายที่ชัดเจนที่สุดของหลวงปู่ศิลา ท่านได้ระบุไทม์ไลน์ที่แม่นยำว่า ภายในไม่เกินวันที่ 6 มีนาคมปีหน้า ประชาชนจะได้เห็นป้ายเลือกตั้งทั่วประเทศ การที่หลวงปู่ศิลาระบุวันที่เฉพาะเจาะจงขนาดนี้ แสดงให้เห็นว่าท่านมองเห็นภาพของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น การมีป้ายเลือกตั้งทั่วประเทศ หมายความว่าจะมีการยุบสภาและการเลือกตั้งใหม่ ซึ่งถ้าเรานับจากเดือนมกราคม ไปจนถึงวันที่ 6 มีนาคม นั่นหมายความว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ เราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางการเมือง คำทำนายนี้ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า อะไรคือสาเหตุที่นำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ครับ ความขัดแย้งชายแดนกัมพูชา นอกจากเรื่องการเมืองภายในประเทศแล้ว หลวงปู่ศิลายังได้กล่าวถึงสถานการณ์ที่น่ากังวลอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความขัดแย้งกับกัมพูชาครับ หลวงปู่ได้เตือนถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์กับทางกัมพูชา ที่ท่านเรียกว่าเขมร โดยท่านกล่าวว่าสถานการณ์นั้นเอาแน่เอานอนไม่ได้ ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ หลวงปู่ได้คาดการณ์ว่าอาจจะมีการสู้รบกันยาวนานต่อเนื่องข้ามปี ไปจนถึงเดือนมกราคม การที่หลวงปู่ใช้คำว่าสู้รบนั้น เป็นคำที่มีความหมายหนักแน่นมาก ไม่ใช่แค่มีความขัดแย้งหรือความตึงเครียด แต่อาจหมายถึงการปะทะกันจริง ถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา เราจะพบว่ามีประเด็นพิพาทหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องพรมแดนและเขตแดนทับซ้อน ซึ่งเคยมีการปะทะในอดีต การที่หลวงปู่เตือนถึงเรื่องนี้ในช่วงเวลานี้ อาจเป็นสัญญาณว่าสถานการณ์กำลังทวีความรุนแรงขึ้น และอาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในช่วงปลายปีและต้นปีหน้า ความหมายของท้องฟ้ามืดมิด และมาถึงส่วนที่เป็นหัวใจของคำทำนายกันครับ นั่นก็คือ ท้องฟ้ามืดที่เกิดขึ้นในเดือนมกราคม 2569 แม้ว่าหลวงปู่จะไม่ได้กล่าวโดยตรงว่าท้องฟ้ามืด แต่จากบริบทของคำทำนายทั้งหมด เราสามารถตีความได้ว่า ท้องฟ้ามืดนี้หมายถึงอะไร ความหมายของท้องฟ้ามืดมิดนั้น อาจหมายถึงการลาออกของผู้นำทางการเมือง นี่เปรียบเสมือนการสูญเสียแสงสว่างทางการเมือง อันดับที่ 2 คือ ความขัดแย้งชายแดนที่จะดำเนินต่อไปจนถึงเดือนมกราคม สถานการณ์ที่ทำให้บ้านเมืองไม่สงบ อันดับที่ 3 คือ การเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง ช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนทางการเมือง เมื่อรวมทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน ท้องฟ้ามืดน่าจะหมายถึงช่วงเวลาแห่งความวุ่นวาย ความไม่แน่นอน และความท้าทายที่ประเทศต้องเผชิญในเดือนมกราคม ลองนึกภาพดูครับ เดือนมกราคมเป็นเดือนแรกของปี เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนมักจะคาดหวังกับสิ่งดีๆ ใหม่ๆ แต่ในปีนี้เราอาจจะต้องเผชิญกับความท้าทายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ อาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีความขัดแย้งต่างๆ บานปลาย จนทำให้สถานการณ์เกิดความวุ่นวายสับสน พรปีใหม่และคำเตือนเรื่องมิจฉาชีพ แม้ว่าคำทำนายจะฟังดูเหมือนน่าเป็นห่วง แต่หลวงปู่ศิลาก็ไม่ได้ลืมที่จะให้กำลังใจ และคำแนะนำแก่ประชาชน และพุทธศาสนิกชนครับ หลวงปู่ได้เมตตาอวยพรปีใหม่ล่วงหน้าให้กับประชาชนทุกคน โดยขอให้ทุกคนมีความร่ำรวยกันทั่วหน้า การอวยพรนี้แสดงให้เห็นถึงความปรารถนาดี และความเมตตาที่หลวงปู่มีต่อทุกคน แม้จะมีความท้าทายข้างหน้า แต่ท่านก็ยังมีความหวังให้กับทุกคน มีความสุขและความเจริญในชีวิต คณะศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ได้ประชาสัมพันธ์ถึงข้อปฏิบัติครับสำหรับผู้ที่ต้องไปกราบไหว้หลวงปู่ งดการเผยแพร่สื่อที่ไม่เหมาะสม ขอความร่วมมืออย่านำคลิป หรือวิดีโอที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสม ไปเผยแพร่ต่อในที่สาธารณะครับ ควรรักษาความศักดิ์สิทธิ์และความเคารพต่อสถานที่ ระวังมิจฉาชีพแอบอ้าง นี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ขณะนี้มีรายงานว่ามีบุคคลบางกลุ่มที่พยายามหาผลประโยชน์จากชื่อเสียงหลวงปู่ โดยอ้างว่าสามารถช่วยให้เข้ากราบหลวงปู่แบบส่วนตัว หรือ VIP โดยมีการเรียกเก็บเงิน หลวงปู่และคณะศิษยานุศิษย์ได้ขอความร่วมมือให้กับประชาชนอย่าหลงเชื่อ และห้ามหาผลประโยชน์จากเรื่องนี้โดยเด็ดขาดครับ หากพบเห็นพฤติกรรมดังกล่าว สามารถเข้าแจ้งดำเนินคดีได้ทันทีครับ การเตือนนี้สำคัญมากนะครับ เพราะในยามที่กำลังต้องการความหวังและที่พึ่ง ก็มักจะมีคนไม่หวังดี พยายามเอาเปรียบ เราต้องระมัดระวังและใช้สติปัญญาในการพิจารณา บทสรุปและข้อคิดจากคำทำนาย และมาถึงเรื่องราวท้ายสุดครับ เราจะมาสรุปเนื้อหาและข้อคิดจากคำทำนายหลวงปู่ศิลาครับ อันดับแรกนะครับ ขอสรุปประเด็นสำคัญเลย นั่นคือการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง อาจมีการลาออกของผู้นำและเลือกตั้งใหม่ ภายในต้นปี 2565 สถานการณ์ชายแดน ความขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน ที่อาจรุนแรงขึ้นในช่วงปลายปีและต้นปีหน้า เดือนมกราคมท้องฟ้ามืด ช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายและความไม่แน่นอนที่ประเทศต้องเผชิญครับ หลวงปู่ได้เปรียบสถานการณ์นี้เสมือนการพยากรณ์อากาศก่อนพายุใหญ่ ท่านส่งสัญญาณเตือนให้เราเห็นเมฆหมอกแห่งการเปลี่ยนแปลง และลมกระโชกแรง เพื่อให้เราเตรียมพร้อมและไม่ประมาทครับ
แล้วเราควรทำอย่างไรในช่วงเวลานี้ครับ เราควรรักษาสติและไม่ตื่นตระหนก คำทำนายเป็นเพียงการเตือนล่วงหน้า ไม่ใช่การสร้างความหวาดกลัว เราควรรับรู้ข้อมูลและเตรียมพร้อมอย่างมีสติครับ และเราควรติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ เราควรติดตามข่าวสารทางการเมือง และสถานการณ์บ้านเมืองอย่างใกล้ชิด เราควรรักษาความสามัคคีกันไว้นะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสามัคคีของคนในชาติ อย่าให้ความแตกแยกทางการเมืองมาทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเราครับ เราต้องเตรียมพร้อมด้านจิตใจ ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ทำวัดเย็น สร้างบุญกุศล เพื่อเป็นที่พึ่งทางจิตใจของตนเอง ในยามที่มีความท้าทาย เราทุกคนต้องช่วยเหลือกันและกัน ถ้าเกิดสถานการณ์ที่ยากลำบาก เราควรช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ทอดทิ้งกันครับ และผมอยากย้ำว่าคำทำนายของหลวงปู่ศิลาไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อสร้างความหวาดกลัว แต่เป็นการเตือนให้เราตระหนักและเตรียมพร้อม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเดือนมกราคมหรือไม่ก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องมีสติ มีปัญญา และมีเมตตาต่อกัน การใช้ชีวิตอย่างมีสติ ปฏิบัติธรรม และทำความดี จะทำให้เรามีพลังจิตที่เข้มแข็ง แข็งพอที่จะผ่านพ้นความท้าทายต่างๆ ไปได้ครับ เรื่องเล่าตำนานคำสาปเพื่อนบ้านท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยิน และเป็นเรื่องราวของคำสาปอันแสนลึกลับ ที่ส่งผลกระทบต่อประเทศใกล้เคียงกับไทยถึง 3 ประเทศด้วยกันครับ และทำไมประเทศไทยจึงรอดพ้นจากคำสาปเหล่านี้ได้ เรื่องราวที่จะเล่าวันนี้ไม่ใช่แค่นิทานหรือตำนานครับ แต่เป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์ ที่เชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องกรรม ศีลธรรม และผลแห่งการกระทำที่สะสมมานานช้านานครับ ก่อนเราจะเข้าสู่เรื่องราวหลัก เรามาทำความเข้าใจกับแนวคิดพื้นฐานกันก่อนนะครับ โชคชะตาและฟ้าลิขิต ในความเชื่อของคนโบราณ พวกเขาเชื่อว่า โชคชะตาและฟ้าลิขิต มีบทบาทสำคัญในการกำหนดเหตุการณ์ต่างๆ รวมถึงความเจริญรุ่งเรือง หรือการล่มสลายของประเทศ บาปกรรมและกรรมเวร การกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณ การทรยศหักหลัง การปล้นสะดมทรัพย์สินของพระพุทธศาสนา และการขัดขวางการสร้างกุศล ถือเป็นบาปมหันต์ที่จะติดตามและส่งผลกระทบต่อประเทศชาติครับ ความอ่อนแอของผู้ปกปักรักษา เมื่อเทวดาปกปักรักษาประเทศอ่อนแอลง หรือพระสงฆ์และศาสนาไม่มีบารมีเพียงพอ ก็อาจเป็นสาเหตุให้ประเทศเกิดความวุ่นวายได้ครับ ตำนานคำสาปเมืองลาว ปู่ศรีโคตรบอง เรื่องราวแรกที่จะเล่าคือประเทศลาวครับ ที่เรียกกันว่าในสมัยโบราณที่ว่า เมืองพญาลาว หรือนครเวียงจันทร์ ในอดีตการประเทศลาวเคยเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ครับ แต่แล้วเหตุการณ์พญาช้างก็ได้เกิดขึ้นครับ ณ เวลานั้นมีพญาช้างจำนวนนับล้านตัว กรีธาทัพเข้ามาเหยียบย่ำยี่บ้านเมืองของเจ้าเมืองลาวทำให้ประชาชนเดือดร้อนอย่างหนัก เจ้าเมืองจึงประกาศหาผู้มีวิชาอาคมมาปราบพญาช้าง โดยสัญญาว่าจะยกนางเขียวค่อมธิดาของตนให้เป็นภรรยาแก่ผู้ที่ทำความสำเร็จ แล้วก็มีปู่ศรีโคตรบองจากประเทศเขมรในสมัยโบราณ ได้ขันอาสาเข้าปราบพญาช้าง ด้วยบุญบารมีและอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เขาใช้กระบองชี้หน้าพญาช้างทำให้พวกมันแตกตื่นล้มตาย และหนีเข้าป่าไปในพริบตาครับ แต่แล้วเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวก็เกิดขึ้น แม้ปู่ศรีโคตรบองจะปราบพญาช้างได้สำเร็จทำให้เมืองสงบสุข แต่เจ้าเมืองลาวกลับไม่ทำตามสัญญาครับ เหตุผลก็คือ ปู่ศรีโคตรบองมีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ไม่เหมาะสมกับธิดาที่สวยงาม การกระทำนี้ถือเป็นการคิดทรยศต่อผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ และผิดคำสัตย์วาจา ด้วยความโกรธแค้นครับท่านผู้ฟัง ผู้มีบารมีจึงสาปแช่งแผ่นดินลาวว่า กูไม่ขอให้มันเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าจะเจริญก็ขอให้มีแต่คนคดโกง อย่าได้ผุดได้เกิด อย่าเป็นอิสระ แต่ถ้าเจริญรุ่งเรืองก็ขอให้เพียงนิดเดียว
และตั้งแต่นั้นมาครับท่านผู้ฟัง แผ่นดินลาวก็ถูกอาถรรพ์ไม่สามารถมีความสุขได้อย่างเต็มที่ พอจะเจริญรุ่งเรืองก็ต้องเป็นเมืองขึ้น หรือต้องทำสงครามฆ่าฟันกัน ทรัพยากรมีมากมาย แต่คนในประเทศกลับไม่ได้ประโยชน์ แม้แต่ผู้มีบุญบารมีก็ไม่จุติลงมาเกิด หรือหากเกิดมาแล้วก็ไม่แสดงตัวครับ ตำนานกรรมเวรของพม่า หงสาวดี เรามาฟังดินแดนที่2เลยครับ เรื่องราวต่อมาครับ เป็นประเทศพม่าหรือหงสาวดีในสมัยโบราณ ในอดีตการหรืออดีตถัดจากนั้น ประเทศพม่าเคยรุ่งเรืองมาก มีความสุข มีเจดีย์ที่กว้างใหญ่ไพศาล สวยงาม เป็นดินแดนแห่งอารยธรรมของผู้มีบุญบารมีครับ แต่แล้วเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างก็เกิดขึ้นครับ นั่นคือการทำลายกรุงศรีอยุธยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำลายพระพุทธศาสนาที่ถือเป็นบาปมหันต์ครับ พม่าได้ทำลายพระสงฆ์วัดวาอารามต่างๆ ให้พินาศ มีการเล่ากันว่า เมื่อพม่ายึดกรุงศรีอยุธยาได้ ก็เอาไฟไปหลอมพระทองคำเพื่อเอาทองกลับบ้านไปเฉลิมฉลอง บุเรงนงเอง แม้นักประพันธ์บางคนจะยกย่องว่าเป็นผู้ชนะ10ทิศ แต่เขาได้ทำบาปกรรม โดยการเหยียบย่ำสมเด็จพระนเรศวรตั้งแต่ทรงพระเยาว์และทำลายพระพุทธศาสนา การกระทำเหล่านี้เกิดจากความอยากเป็นใหญ่ อยากเป็นเจ้าชีวิตคน แล้วครับท่านผู้ฟัง กรรมเวรก็ตามสนอง แผ่นดินพม่าในสมัยปัจจุบันนี้ไม่สามารถมีความสุขได้ ต้องตกอยู่ในภาวะสงครามและความขัดแย้งไม่รู้จบครับ ภัยพิบัติธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ เกิดขึ้นในเมือง ทำลายบ้านเรือน และฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมากครับ ซึ่งถูกมองว่าเป็นกรรมที่มาจากการกระทำบาป แต่ปู่ย่าตายาย ทรัพย์สินที่สร้างขึ้นมาอย่างสวยงาม แพงๆ ก็พังทลายลงก่อนจะได้รับใช้ประโยชน์ สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้ก็คือ อย่าเล่นกับศาสนา อย่าเล่นกับเงิน กับสมบัติของพระพุทธศาสนา เพราะจะนำมาซึ่งความพินาศครับ ตำนานการล่มสลายของราชวงศ์วรมัน กัมพูชา และเรื่องราวสุดท้ายครับ เป็นเรื่องราวของราชวงศ์วรมันที่หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่นี้จึงได้ล่มสลายแค่วรมันที่ 7 8 9 และไม่สามารถสืบทอดราชวงศ์ต่อไปได้ ชัยวรมันที่ 7 เป็นผู้สร้างความยิ่งใหญ่และความสวยงามให้กับเมืองอินทรปถนคร ชัยวรมันที่ 8 เป็นหลานในราชวงศ์ที่ถูกนำมาเลี้ยง และหวังจะยึดปฏิบัติอย่างถูกต้อง ตามเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษผู้มีบุญ แต่แล้วความยิ่งใหญ่ของชัยวรมันที่ 7 ถูกชัยวรมันที่ 8 ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจภายในหลัง ริดรอนและทำลายลงด้วยความไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณ การกระทำนี้ส่งผลให้เมืองอินทรปถนคร และราชวงศ์ชัยวรมันต้องล่มสลายในที่สุดครับ การหักล้างทำลายกัน และไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณอย่างยิ่งนั้น เป็นโทษมหันต์ที่นำมาซึ่งความล่มสลายครับ